และผ้าม่านนะคะก็ภูมิใจนำเสนอเช่นกันค่ะ จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก เพราะว่าพี่เล็ดชอบเนื้อผ้ามาก อันนี้พี่เล็ดเลือกแบบทึบนะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่บ้านควรจะเป็น เราก็จะต้องบดบังแสงแดดของประเทศไทยได้ ผ้ามันลื่นมากแล้วสีก็น่ารักมาก คือเข้ากับที่บ้านพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็เราก็จะมีผ้าม่านตรงข้างในนี้แบบนี้ด้วย เป็นผ้าโปร่งที่เวลาเราอยากจะถ่ายรูปสวยๆเราก็เก็บแบบเนี้ยที่พอมองออกไปมันก็เลยดูแบบสวย แล้วก็เนื้อเนียนมากเนาะผ้าแบบ
เนื้อเนียนใช่ผ้าเนื้อเนียน
ผ้าเนื้อเนียนนุ่มมากอะ่ะ ก็จะมีหลายแบบ คือชั้นบนน่ะพี่เล็ดก็จะมีแบบเป็นเหมือนผ้าม่านห้องนอน ห้องเกมอ่ะพี่เล็ดจะเป็นปิดมืด เพราะว่ากันแสง เพราะว่าเราอ่ะจะดูทีวีในห้องนั้น เป็นโรงหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะพาไปดู และนี่นะคะคือห้องเกมของพวกเราเนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะมีความแบบทึบกว่าเห็นปะก็จะเป็นเหมือนแบบ
เป็นแบบผ้าม่านทึบแสง
ผ้าม่านทึบเปิดมา อันนี้เราจะ cast เกมนะคะ เราก็จะเปิดแบบนี้ห้อง cast เกมของพิกเลตสวยใช่ไหมล่ะ
ผ้าม่านเราก็จะไม่มีลายนะคะลายดอกไม้ลายอะไรอย่างงี้ไม่เอา
สีจะเป็นแบบสีขาวหน่อยโดนแสงปุ๊บมันก็จะครีมครีมนิดนึง มันก็เลยกำลังดีสวย แล้วก็นุ่มพี่เล็ดชอบมากเลย